วันนี้เป็นการเปิดตัว
ครับ ครับผม
Grand Opening ครั้งแรกของ ดอกเตอร์ Ellie นะครับ วันนี้ก็มีความสุขมากที่แฟนๆ ให้การต้อนรับที่ดีมาก แล้วก็เป็นงาน outdoor ครั้งแรกด้วยนะ ตั้งแต่เราเป็นพรีเซนเตอร์มา
ใช่คือแบบว่าคือไม่คิดว่าตอนแรกจะจัดยิ่งใหญ่ขนาดนี้
อืม
แต่ดรเอลลี่เขาทุ่มจริง
จริงๆครับ นี่มีหลายเสาเลยนะครับ ที่ Union Mall นะครับ ขอบคุณ ดร Ellie มากที่
ๆใช่
เลือกเราสองคนมาเป็นพรีเซนเตอร์ในผลิตภัณฑ์ของเขา
ใช
นะครับ
่
ฝากด้วยนะครับ ดร Ellie Sunscreen Body Lotion นะครับที่เราเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ งานผิวงานอะไรเนี่ยต้องบอกเราเลยเพราะว่าเราผิวดีแน่นอนนะครับผม
แสดงว่าเราดูแลผิวดี
แน่นอนครับเขาเลือกเราไม่ใช่เพราะเบนกาฟิลนะ
ดีอยู่แล้ว
เพราะผิวของเบนกาฟิล
อ่า
อ่า
ช่วยกันดูแลผิวยังไงบ้าง
ช่วงนี้เหรอเอาจริงนะผมตอนนี้ตีกอล์ฟแล้วก็รู้สึกว่าต้องการบำรุงผิวที่ค่อนข้างที่จะแบบ เป็นพิเศษอ่ะก็มีดรโอลี่นี่แหละที่เราแบบเป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่า ถ้าเราไม่ใช้ตอนนี้ไม่โบกตอนนี้ไม่รู้จะโบกตอนไหนแล้ว ก็ก็ใช้ใช้ตอนนี้ด้วยใช้เองด้วยแล้วก็ไปแจกพี่ๆในสนามกอล์ฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบ มันดีจริงๆ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกด้วยนะครับ
ใช่กลิ่นหอม
กลิ่นหอมด้วย Be Fresh กับ
อืม
Baby Snow
ใช่ฮะ อย่างผมเนี่ยออกกำลังกายอยู่แล้วเป็นประจำก็คือไม่ว่าจะไปขี่ม้าหรือว่าไปฟิตเนสอะไรเงี้ยผมก็จะทาแบบกันแดดก่อนออกบ้านอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อืม ครับ
คือเหมือนตัวเนี้ยมันมันเหมาะกับผมเพราะว่าผมเป็นสายแบบกีฬาในร่ม ก็คือจะเจอแสงแดดแบบแสงไฟ
อ่า
ยู วี เอ ยู วี บี อยู่เป็นประจำอย่างเงี้ยครับพอต้องทาก่อนออกบ้านเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยใช้แล้วผิวขาวขึ้น
อืม จริงๆพวกพี่ๆใช้ได้ก็ได้นะเพราะพี่ๆโดนไฟเยอะกว่าผมอีก
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยไม่
<laughs> ใช้ด้วยได้
ใช่
ตอนเนี้ยเบนกับ
ตอนนี้
เหมาะนะ
โดนไฟเยอะ
ตอนนี้ผมก็โดนแล้วผมใช้แล้วตอนนี้ทาเรียบร้อยแล้ว
อ่า
เรียบร้อยครับ
อ่ะ
ทาตรงนี้ครับกาฟิวทาให้ด้วยนะครับ แต่มันอาจจะโชว์ไม่ได้ตอนนี้นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ
เพราะว่าก็ลงคลิปดูเดี๋ยวไปดู
<laughs> I love TikTok ครับ
อ๋อเพราะว่าแบบผิวเราดีขนาดนี้ก็เลยโชว์เก่ง
ครับผม
ก็นิดนึงครับ แต่กาฟิวก็อาจจะ นิดนึงนิดนึงนิดนึงโชว์โชว์ว่างไม่ได้
ครับ
พอมี
ก็วอบวอบแมมแมมแล้วกันฮะ
เออ
เอาไว้นานๆทีก็แล้วกันฮะ
บอบแบมแบมก็เปิดนิดนึง
นานๆทีนานๆที
เปิดนิดหน่อย
ให้เป็นเบน
ใช่ครับให้เขา
หน้าที่โชว์ให้ผมด้วย โอเค เล่นฟิตเนสแบบตลอดเวลาด้วย
โดยปกตินี่คือแบบ โดยถ้าเขาไม่ได้ลงรูปในนั้นน่ะเราเห็นไหมว่าเขาเป็นคนประเภทที่แบบ เออ
เขานี่ใครครับ
เขานี่ใคร
หมาย
เขานี่
ใช่เขา
ถึงเบน
ใครก่อน
นี่ใคร
หมายถึงเบนเป็นคนที่แบบเอออวดผิวอวดผิวอวดผิวเลย
อ๋อ โอเค อ๋อโอเค
อ๋อ
ดิ
คือ
มั่นใจไหม
คือเขาผิวดีอยู่แล้วไง
มั่นใจ
อ๋อ
คือเขาผิวดีกับเราเนี่ยอันนี้คือเรื่องจริง
อันนี้จริงอันนี้จริงครับ
อ่าแล้วยิ่งใช้แบบด็อกเตอร์เอลลี่ผิวก็ยิ่งดีขึ้นไปอีก
ใช่ครับ
ไม่แปลกเขาที่เขาจะโชว์
อ่า
อ่าไม่แปลกไม่แปลก ฮะ
ดี
ผมอายผมขี้อาย
<laughs> พี่อายด้วย โชว์โชว์กับฟิวก็โชว์บ่อย เคยเห็น
เป็นไงบ้าง เนียนไหมลูก
บอกได้ด้วยเหรอ
หมายถึงผิวเนียนหรือว่าเนียนตา
ผิวอ่ะตอนนี้เราคุยเรื่อง
เนียนเนียน
อ๋อผิวเนียน
ผิว
เกลี่ยง่ายครับ
ไหม
<laughs> เกลี่ยง่ายด้วย
โอ้โหแล้วพก
ทา
ไม่เนี่ย
ไว้
ยังไง
เกลี่ยง่ายอ่ะดูดูกาฟิลกาฟิล
สมมติทาทาทาตรงมือทายังไงเออทาให้ดูหน่อยสิ
เกลี่ยง่ายจริงเกลี่ยง่ายจริงเกลี่ยง่ายจริง
เออเออ
อ่ะลองลองไม่เชื่อลอง
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อให้เกียรติเอง
โอเค
ต้องอีกคนหนึ่งทา
ต้องเกลี่ยให้ด้วย
เขาอุตส่าห์เขาอุตส่าห์ยื่นแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
เออ
แกเสิร์ฟหน่อย
นี
นี
เออ่
่มันมีกลิ่นไหมมันมีกลิ่นไหม
เกลี่ยไหม เกลี่ยง่ายพอหอมด้วย
เออ
อื ม ชงเก่งชงเก่ง
เอ
นั่นแหละนั่น
อ
ของก็ดีครับของก็ดี
แหละครับ ของก็ดีครับ
ปกติคือมีการ ช่วยดูแลกันแบบนี้
ช่วยดูแลเหรอ
เอ่อดูแลกันแบบนี้ด้วย
จริง เอ่อหมายถึงว่า
เหมือนสมมติวันนี้แบบทำงานไม่ได้ไปไม่ไม่ไม่ได้ดูแลตัวเองเราต้องคอยเตือนคอยบอกคอยอะไร
คือเรื่องการดูแลตัวเองเนี่ยต้องบอกว่ากาฟิลอาจจะดูแลตัวเองมากกว่าผมด้วยเพราะว่าเขาเป็นสาย healthy ออกกำลังกายอย่างเงี้ยเขาอาจจะ
ครับผม
ดูแลไม่ใช่แค่ผิวนะครับเขาออกกำลังกายด้วยดูแลควบคุมอาหารด้วยอะไรเงี้ย เขาค่อนข้างเซียนกว่าผม ส่วนผมเนี่ยเอาจริงนะดูแลแค่ผิวจริงๆและสุขภาพเนี่ยเอาจริงนอนน้อยมากแล้วก็แต่ก็ยังพยายามพักผ่อนให้เพียงพอนะครับเพื่อ
ไม่ฟิว
มาเจอทุกคนแล้วผิวแบบ fresh ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีออกกำลังกายบ้างช่วงนี้ก็เข้าฟิตเนสกับเพื่อนๆ Pit Babe ด้วยนะครับน้องลีน้องไมเคิลเนี่ย
อืมใช่
train ให้ผมเขาพยายามอยากให้ผมไปฟิตเนสบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วมันสำเร็จไหมคะ
มันค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะอยู่
เดี๋ยวนะค่อนข้างที่จะสำเร็จหรือค่อนข้างที่จะไม่สำเร็จ
<laughs> พา เอาจริงๆพาตัวเองไปอยู่ในฟิตเนสเนี่ยก็บุญแล้ว
เอาก้าวเข้าไปเหมือนเราได้ออกกำลังกายแล้วแม้เราจะไม่ได้จับอุปกรณ์
นี่ ถูกต้อง จับแล้วจับแล้วบ้างบางวัน
ไปถ่ายรูปแล้วกลับ
ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นเล่นหน่อยนิดนึง
อาจจะไม่ใช่ทางไง
ใช่ใช่
อาจจะไม่ใช่ทาง
ไม่ใช่ทางเขา
ใช่เขาอาจจะแบบไปไปสายตีกอล์ฟมากกว่าอาจจะชอบอาจจะชอบแบบนั้น
นะตอนนี้ดีก่อนตอนนี้อินตอนนี้อินครับ เข้าได้ครับเข้าได้ครับหา
อะไรก็
อะไรเข้า
งาน เข้างานเข้าได้ครับ
หมายถึงอะ
เข้าได้ครับ
อ่ะแต่ถ้าเราเข้าฟิตเนสเยอะขนาดนี้แต่เราไม่ได้แบบ
ครับ
เห็นกาฟิลโชว์ร่างทองอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงร่างทอง
อุ้ยเดี๋ยว Pit Babe นี่มีป่ะ Pit Babe นี่มีป่ะ
ใช่ก็อยากให้ทุกคนไปดูใน Pit Babe ไง
ตั้งแต่ฉันดูไปฉันยังไม่เห็นเลยค่ะ
ไม่เดี๋ยวเอา
ไหน
spoil ก่อนว่ามันมี
เราก็ให้ ให้ความหวังหน่อยสิ
เออ spoil ก่อนว่ามันมี
มีตั้งสิบสาม อี พี คุณพี่นะครับอันนี้อันนี้
อ่า
อี พี เท่าไหร่นะเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดอยู่เจ็ดอยู่
ก็ยังเห็นใส่เสื้อปิดคออยู่
สิบสาม
สู้กับผู้ร้ายฉันยังเห็นเป็นทอง
อ้าว
งงมาก
เราเป็นคู่แบบมิตรภาพไง
ของของดีเขาไม่โชว์บ่อยครับ
ใช่พวกเราเป็นของ rare ใน Pit Babe
แรกแรก
เออ
ให้คนอื่น
นานๆจะถอดที
<laughs> ให้คนอื่นเขาถอดไปของเราเป็นสายแบบเฮ้ยช่วยเหลือ take care ไปฝั่งนั้นไป
สาย friend สาย friend
พาเวลเขาถอดแทบจะทุก อี
กันหนำ
นั่น
พีนี่ยังไม่
แล้วนะ
นั่นเป็นสายเขาอยู่แล้ว
ได้เลย
เออ
อ่า
นั่นเป็นสายของเขาอยู่แล้ว
เพราะเราเป็นสาย
ภูพาเวลสายรับพลล่าสุดเป็นนัดปิงปิงนัด
อ่า
ครับผม
นี่ก็ถอดฉ่ำ สาวสาวว่ายน้ำ
ลองลองมีสัก อี พีไหม
ฮะ
ลองมีสัก อี พี ไหม
สิบสี่ อี พี พี่จะได้ดู อีพีไหน
สิบสามครับสิบสามโทษดีสิบสามครับ
เลิศ
on air ทุก
ก็นี่ไงสิบสี่ อีพีเป็นพวกเธอสองคน
นี่สัมภาษณ์เรื่องไหนอยู่นะ
สิบสามนะครับโทษดี
เลิศ อี พี สาม อี พี
อี พี สิบสี่
อี พีพิเศษไง
เออเออเดี๋ยวจะดู อี พี สิบสี่เลย
อ๋อพีพิเศษ
อี พี สิบสี่มันต้องเป็นซีรีส์เรื่องใหม่แล้วล่ะครับ อี พี สิบสี่ดีกว่านะครับเออ
เออ
หรือจริงๆเก็บไว้ในซีรีส์เรื่องใหม่เพื่อแบบเลย
ก็ฝากด้วยนะก็ฝากด้วยนะครับพี่เอสพี่ชอตต้องฝากเรื่องถึงพี่เอสพี่ชอตนะครับ
อันนั้นก็ไม่อันนั้นก็อาจจะเป็นไปได้
เออเออ
ถ้าอยากให้เบนซ์กาฟิล โชว์สักนิดนึง
เออ
ก็ต้องมีเรื่องใหม่ให้
อ่า
นะครับฝากด้วยนะครับวอนพี่พี่สื่อถาโถมไหม
พี่สื่อช่วยบอกหน่อย
ถาโถมเลยนะครับไปที่พี่เอสพี่ชอตด้วยนะครับ
เออทานผมเลย เอาเรื่องหน้าขอดุเดือด
ดูดวดเป็นทางไหน เป็นทางบู๊
บูบู
บู๊ดีกว่าบู๊ดีกว่า
ก็เป็นเหมาะบทที่เหมาะสม
บทที่เหมาะสม
เออ
บท
เออ
จริงๆรับหมดแล้ว
ที่เหมาะสม
อ่ะหลังจากนี้มันจะเข้มข้นยังไงบ้างเออ
ก็ตอนนี้ อี พี เจ็ด แล้วใช่ไหม อี พี ล่าสุดมัน spoil มาช่วง end credit ก็เราไปช่วยกาฟิลถูกไหมแล้วก็จะมีกาฟิลบอกว่าคุณอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่คือ ครับผม
นี่
ฉากนั้นจริงๆอ่ะมันบูมากนะอยากให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็เชื่อว่าทุกคนจะตกหลุมรักตัวละครคิมเคนตะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
มันจะมีโม moment ให้เราได้แบบฟินกันสักนิดไหม
แน่นอน แน่นอนครับแน่นอน
มีครับคู่คือถ้าถามคู่เราเนี่ยมีแน่นอนทุก
อ่า
อี พี
ใช่ครับ
มันจะค่อยๆแบบเข้มข้น
ทุก อีพี ต่ออย่างนี้ เริ่มมีแล้วถึงจะออกน้อยก็ตาม
อ่า
แต่มานะเหรอมานะ
<laughs> มา มาน้อยแต่มานะครับผม
มานะ เออเอออ่ะ สุดท้ายค่ะฝากแฟนๆหน่อย
ครับผมก็
จบยังไงซีรีส์อันนี้จบยังไง
จบยังไงก็ต้องไปรอดูนะครับ Final Episode
ก็ถ้าผมพูดอะผมก็จบตรงนี้แหละ
<laughs> ก็ฝาก Pit Babe The Series ด้วยนะครับซีซั่นสองนะครับก็ on air ทุกวันศุกร์นะครับสี่ทุ่มสิบห้าทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ
ครับผมหรือว่าดูย้อนหลังเวอร์ชัน uncut นะครับได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI หรือว่าเว็บ ไอ คิว ดอท คอม นะครับ
ถูกต้องนะครับก็ฝากตัวละครคิมเคนตะด้วยแล้วก็เพื่อนๆทั้งสิบสามคนด้วยนะครับก็กำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็ตกหลุมรักทุกตัวละครของ
ครับผม
Pit Babe ไปด้วยกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่ะ insert ลูก